The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เรามีนัดกันในหัวข้อ โกรธอย่างไร ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของอารมณ์โกรธ แล้วที่ไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบอารมณ์โกรธตัวเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันเพื่อเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์โกรธสักนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะมาดูว่า อะไรทำให้ความรู้สึกผิดมันวิ่งตามมานะครับแล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง ในสามขั้นตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือความโกรธเนี่ยผมพูดหลายครั้งในรายการนะครับทางไลฟ์นี้ว่าจริงๆอารมณ์ทุกชนิดเนี่ยมันเป็น ประโยชน์ในทางวิวัฒนาการ ความโกรธก็เหมือนกันครับ ความโกรธเนี่ยมันสัมพันธ์กันกับการที่เราจะเตรียมพลังของเรา ในการที่เราจะใช้ในการต่อสู้ มันสัมพันธ์กับความก้าวร้าว การต่อสู้และการปกป้องเขตแดน การปกป้องครอบครัว สังเกตไหมครับ สัตว์ทุกชนิด เวลามีลูกอ่อนเนี่ย ตัวแม่เนี่ยจะ ปกป้องมากขึ้น จะดูก้าวร้าวนะครับ แต่ในความก้าวร้าวนี้มันมีวัตถุประสงค์ ก็คือมันก้าวร้าว มันโกรธเพื่อปกป้องลูกน้อยของมัน ดังนั้นความโกรธโดยวิวัฒนาการก็เป็นตัวที่เชื่อมกันระหว่างการประเมินถึงสิ่งที่มาคุกคามมาล้ำเส้นมาเป็นอันตราย กับการปลุกเร่ง ระดับพลังงานภายในตัวเราเพื่อใช้ในการต่อสู้เพื่อปกป้องนะครับ ดังนั้นความโกรธนี้ก็พอมาแปลงเป็นคน มันก็กลายเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งซึ่งถ้าเรา ทำความเข้าใจมันให้ดีมันเป็นประตูเข้าสู่ความเข้าใจในโลกที่อยู่ภายในใจของเรา โดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราโกรธก็มักจะเป็นเพราะว่ามีใครมาทำอะไรบางอย่างมาทำให้เราเจ็บหรือผิดหวัง คุณสังเกตดูนะครับเวลาที่คุณโกรธ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการทำสิ่งที่ล้ำเส้น หรือเขามาเอาเปรียบคุณอันเนี้ย คุณก็มักจะโกรธ กลไกของความโกรธจึง มีประโยชน์ในการเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แต่ละคนเนี่ยโกรธง่ายโกรธยากไม่เท่ากันนะครับอันนี้เป็น ชีวภาพ แล้วก็เป็นวิธีจัดการของเราซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนิดนึงว่าการจัดการบางอย่างทำให้เราควบคุมอารมณ์โกรธได้น้อยลง แต่คุณคงเคยได้ยินนะครับจริตเนี่ยจริตหกในทางพุทธศาสนาเขามีการบรรยายไว้ จริตที่เรียกว่าโทสะจริต ผมเองก็เจอคนขี้โกรธอยู่ใน เอ่อเรียกว่าในงาน ที่ผมทำนะครับ แต่ผมก็พบอย่างหนึ่งนะครับว่าคนขี้โกรธเขาไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับความโกรธของเขาครับเพราะมันเป็นตัวตนของเขาพอสมควร แต่คนที่รู้สึกไม่ดีกับความโกรธเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนขี้โกรธครับ เอ่อเป็นคนขี้กังวล นะครับขี้น้อยใจพวกนี้จะไม่ชอบความโกรธของตัวเองมากกว่าคนขี้โกรธ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าใจกันว่าอะไรทำให้เป็นเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ ที่เราเห็นได้ว่าความโกรธมันมีหน้าที่ ในการดำเนินชีวิตของเรา คราวนี้โกรธแล้วมันไม่ดียังไงเนี่ย คนไทยจะคุ้นกับคำว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้าซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็ได้ยินมาครับแล้วผมก็เคยมองว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดี เวลาที่ความโกรธเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ตัวเองโกรธใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราไม่อยากให้ตัวเองโกรธเนี่ยมันมีผลต่อ กระบวนการภายในใจของเรา ที่จะจัดการกับความโกรธเมื่อความโกรธเกิดขึ้น และตรงนี้ก็คือที่มาของความซับซ้อนยุ่งยากของการจัดการความโกรธให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับเพราะว่าในทางการแพทย์ตะวันตกตอนนี้เนี่ยเราก็รู้ดีว่าความโกรธนี้โดยเฉพาะความโกรธเรื้อรังนะครับต้องย้ำว่าเป็นความโกรธเรื้อรังหงุดหงิดขุ่นเคืองโกรธเรื้อรังเนี่ยสัมพันธ์กันกับโรคหัวใจ แล้วก็ความหงุดหงิดความขุ่นเคืองใจเนี่ยสัมพันธ์กับโรคอีกมากมายเลยครับ ตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนระหว่างเรียนเป็นจิตแพทย์เนี่ยก็จะเจอคนปวดหัวแบบปวดหัวแบบตื้อๆมาเป็นหลายๆปี ปวดหัวแบบไมเกรนข้างเดียวปวดท้องนะครับผมรู้จักคนปวดเป็นโรคกระเพาะ ประจำเดือนรวนนะครับทั้งหมดเนี่ยสัมพันธ์กับอารมณ์โกรธ ที่เขาไม่ได้สามารถที่จะ เรียนรู้การจัดการความโกรธได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นตรงนี้จะเห็นนะครับว่าข่าวสารที่ผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสองชุดนะครับหนึ่งก็คือความโกรธนี่มันเป็นธรรมชาติมันมีที่มาที่ไป แต่ความโกรธมีข้อเสียจริงๆแต่มันก็มีข้อดี เพียงแต่เราสื่อสารกันทำให้เรามองความโกรธเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ดีจริงๆเพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้สึกมันไม่ดีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหา เพราะว่าเวลาที่เราจะจัดการความโกรธได้เนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะเห็นความโกรธของตัวเอง ได้ทันแล้วก็ได้ลึกซึ้ง แทนที่เราจะรีบบอกว่าแกมันไม่ดีเนี่ยนะครับฉันไม่ชอบแกเนี่ย ต้องบอกว่าเออแกมาแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นสองท่าทีที่ทำให้การจัดการความโกรธของคนเราเนี่ยติดหล่มนะครับคราวนี้ผมจะพูดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของว่าอะไรทำให้เวลาที่โกรธแล้วเรารู้สึกผิด แต่ก่อนอื่นมาเข้าใจกลไกของความรู้สึกผิดก่อน กลไกของความรู้สึกผิดเมื่อโกรธก็คือพูดง่ายๆเลยคือเราเราตัดสินความโกรธว่าเป็นสิ่งไม่ดี ดังนั้นกลไกของความรู้สึกผิดนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ว่าพอเรารู้ตัวว่าเราโกรธเราก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองแล้ว เพราะเราผูกอารมณ์ของเราเข้ากับตัวตนของเรา เราโกรธเป็นสิ่งไม่ดี ฉันโกรธฉันจึงเป็นสิ่งไม่ดีนะครับกระบวนการนี้มันเดินเร็วมากนะครับพูดง่ายๆแค่เรารู้สึกโกรธเราก็รู้สึกไม่ดีเพราะเราโกรธ ทั้งที่บางทีมันมีเรื่องให้เราต้องโกรธนะครับแต่เรารู้สึกไม่ดีที่เราโกรธเพราะเราคิดว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดีเราอยากเป็นคนดีเมื่อเราโกรธก็แปลว่ามันยังไม่ดี อันนี้เป็นหลุมพรางหรือเป็นกับดัก ในการจัดการอารมณ์โกรธที่พบบ่อยโดยเฉพาะในคนที่มีจิตใจดีนะครับฟังไม่งงนะครับคือเราตัดสินอารมณ์โกรธแล้วมาตัดสินตัวเองเราก็เลยรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะครับ กลไกที่สองก็คือ เมื่อเราโกรธแล้วเนี่ยแล้วเราจัดการอารมณ์โกรธไม่เป็นนะครับด้วยเหตุก็คือเราไปสู้กับความโกรธของตัวเองซะก่อนนะครับพอเราจัดการความโกรธของตัวเองไม่เป็นเนี่ยเราก็เลยแสดงออกของอารมณ์โกรธไม่ดี เช่นบางครั้งเราก็เก็บแล้วก็โกรธตัวเองบางครั้งเราก็ระเบิดแล้วก็ไม่ชอบที่ตัวเองเป็นระเบิดไอ้ตอนระเบิดเนี่ยแหละครับที่รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แล้วบางทีเก็บไว้กับตัวเองก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองเหมือนกัน เหมือนกับว่าฉันจัดการมันไม่ได้สักทีไม่ชอบความโกรธเราก็เก็บความโกรธอยู่ในใจก็ไม่ได้จะปล่อยออกไปก็ไม่ได้ มันเลยเป็นความรู้สึกอึดอัด ดังนั้นกลไกในการเกิดความรู้สึกผิดกลไกที่สองก็คือเกิดจากการที่เราแสดงออก อย่างไม่เหมาะสมเช่นระเบิดออกไป หรือบางกรณีเราเก็บแล้วก็ยังเกิดความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือกลไกที่สองกลไกที่สามนะครับก็คือเมื่อเราได้แสดงออกไปแล้วเนี่ย มันได้กระทบคนอื่นแล้วการกระทบคนอื่นนี้เนี่ย มันก่อให้เกิดปัญหาบางอย่างตามมา เช่นมันทำให้เสียสมรรถภาพมันทำให้เขาไม่พอใจแล้วไปก่อเรื่องราวหรือบางครั้งความโกรธของเราอาจจะทำให้เกิดเป็นกรณี เป็นความขัดแย้งแล้วก็สร้างปัญหาตามมาเมื่อมันเกิดผลตัวนี้แล้วเราก็รู้สึกผิดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกผิดล้วนๆนะครับมันมักจะมีความกังวลใจมีความเสียใจปนอยู่ในนั้นด้วย พูดมาถึงตรงนี้คุณคงเห็นนะครับว่าความรู้สึกผิดมันไม่กระโดดออกมาเองนะครับ โกรธก็เรื่องหนึ่งความรู้สึกผิดก็เรื่องหนึ่งนะครับเหมือนที่ผมยกตัวอย่างบ่อยๆว่าเราขับรถมีคนขับรถปาดหน้าเราตกใจวูบหนึ่งพอหายตกใจแวบหนึ่งปุ๊บเราโกรธเนี่ยนะครับ โกรธวูบนั้นเนี่ยเกิดจากความตกใจเพราะอันตราย แล้วเรารู้สึกโกรธเพราะเขามาล้ำเส้นเรา แต่โกรธในเสี้ยววินาทีถัดมาเป็นกระบวนการภายในใจของเราล้วนๆนะครับ พูดง่ายๆเราควบคุมปฏิกิริยาแวบแรกไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการปฏิกิริยาถัดมาได้ จะจัดการอย่างไรวันนี้เราอาจจะแตะเพียงบางส่วนนะครับเพราะเรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะแล้วก็อธิบายไปผมกลัวว่าคุณจะยิ่งงงเอาแบบให้ได้ concept ใหญ่ๆก่อนนะครับแต่ตรงนี้คุณคงเห็นแล้วนะครับว่าทำไมความโกรธถึงนำมาตามมาด้วยความรู้สึกผิด และยังอาจจะนำมาด้วยความรู้สึกกังวล ความรู้สึกแย่กับตัวเอง จริงๆเนี่ยมันยังตามมาด้วยความรู้สึกเศร้าได้ด้วยนะครับ คนซึมเศร้าเนี่ยมักจะมีปัญหาการจัดการอารมณ์โกรธซึ่งผมเจอเป็นประจำยกตัวอย่างนะครับ เขามักจะคนซึมเศร้าจำนวนไม่น้อยมักจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ขณะเดียวกันความซึมเศร้าก็เป็นแรงกดดันทำให้เขาเครียดและเขาควบคุมอารมณ์ได้น้อยลงพอควบคุมอารมณ์ได้น้อยลงก็แสดง ท่าทีและอารมณ์ หลุดออกไปเป็นพักๆพอหลุดออกไปก็ย้อนกลับมารู้สึกผิดแล้วก็ว่าตัวเอง แล้วก็ตัดสินตัวเอง คำว่าตัดสินเช่นมองตัวเองไม่ดี จากนั้นก็ยังก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์และคนที่ซึมเศร้าจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็จะมักจะมีความอ่อนไหวกับ ความสัมพันธ์มาก คือจะกลัวคนปฏิเสธกลัวคนไม่ชอบกลัวคนเกลียดกลัวคนไม่ยอมรับนะครับ กลไกตัวนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าคนซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของการจัดการความโกรธผิดวิธี ดังนั้นหนึ่งในวิธีการช่วยเหลือคนซึมเศร้าก็คือต้องให้เขาเข้าใจอารมณ์ของเขาและเรียนรู้วิธีการจัดการความโกรธให้เป็นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ ทฤษฎีจิตวิเคราะห์และการอธิบายจิตใจในเรื่องอารมณ์ยัง พูดถึงกลไกทางจิตอยู่เยอะเนี่ย เรามีคำคำหนึ่งในศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยได้ว่า อาการซึมเศร้าเป็นความโกรธที่พุ่งย้อนกลับเข้าหาตัวเอง ซึ่งผมพบว่าเป็นจริงอยู่หลายกรณี แต่เนื่องจากปัจจุบันโรคซึมเศร้าถูกคำอธิบายว่าด้วยเรื่องสารเคมี และการมองชีวภาพ มากจนกระทั่งกลไกอื่นๆไม่ค่อยได้รับการอธิบายเนี่ยนะครับเราก็เลยมักจะเข้าใจว่าโรคซึมเศร้าเป็นปัญหาสารเคมีในสมองอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเป็นผลปลายทางของปัจจัยเยอะมาก ที่เชื่อมกันระหว่างชีวภาพของเจ้าตัวกับ เช่นหนึ่งในนั้นก็คือนิสัยการจัดการความโกรธนิสัยการจัดการความเครียดอันนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นความโกรธจึงสัมพันธ์กันกับอารมณ์อื่นเช่นกรณีนี้ก็สัมพันธ์กับความเศร้าเมื่อกี้ก็บอกว่าสัมพันธ์กับความกังวล แล้วก็สัมพันธ์กับความเครียดใช่ไหมครับคุณอดนอนคุณก็โกรธง่าย คุณ เเครียดคุณก็โกรธอารมณ์ระเบิดออกไปง่ายนะครับคุณใกล้มีประจำเดือนคุณก็คุมอารมณ์ยาก ระเบิดอารมณ์ง่ายนะครับทั้งหมดนี้ก็แปลว่าอารมณ์คนเรามันมีปัจจัยที่กำหนดเยอะมากแม้กระทั่งปัจจุบันเราก็รู้ดีว่าอาหารที่เรากินประจำเนี่ยก็มีผลต่ออารมณ์ของคนเรา นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยชิ้นใหญ่มากหลายตัวเลยนะครับแต่โดยรวมๆสำหรับภาคปฏิบัติก็คือถ้าคุณกินอาหารเพื่อสุขภาพโดยเฉลี่ยแล้วมันจะมีผลดีกับ มันจะมีผลดีกับอารมณ์ของคุณ ถ้าจะมีข้อเสียก็คือกรณีที่กินมังสวิรัติแล้วไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินนมไม่กินไข่เลยเนี่ยตัวนั้นคุณต้องกินอย่างชาญฉลาดต้องรู้คุณถึงจะไม่ขาดสารอาหารบางตัวที่อาจจะทำให้อารมณ์ของคุณแย่ลงนะครับ เอาละครับผมพูดมาทั้งหมดผมหวังว่าคุณคงจะเห็นมิติของอารมณ์โกรธมากขึ้นและเห็นแง่มุมของการเกิดความรู้สึกผิดที่ตามมา ทีนี้เราจะโกรธแบบไม่รู้สึกผิดได้ยังไง เมื่อสักครู่นี้เราพูดแล้วนะครับว่าความรู้สึกผิดเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เรามีอารมณ์โกรธขึ้นมาเราก็รู้สึกไม่ดีแล้ว หรือเรา ไม่ชอบตอนที่เราแสดงอารมณ์โกรธออกไป เราก็รู้สึกไม่ดีที่ทำออกไป หรือมันเป็นความรู้สึกไม่ดีเมื่อเราแสดงไปแล้วมันเกิดผลหรือปัญหาตามมาใช่ไหมครับ การแก้ก็ย้อนในแต่ละประเด็นเลยครับหนึ่งก็คือคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณก็มีสิทธิ์โกรธได้ เพียงแต่คุณต้องเลือกโกรธให้เป็น มีคำในสังคมตะวันตกอันหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูดนะครับ เขาใช้คำว่า ความโกรธเนี่ย ให้ฝึก ให้เราโกรธถูกคนถูกที่ถูกเวลาถูกเรื่องราวเราก็มีสิทธิ์โกรธได้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณยอมรับว่าคนเรามันโกรธกันได้ แล้วคุณยอมรับอารมณ์โกรธก่อนเวลาที่มีอารมณ์โกรธแล้วคุณอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าโกรธนี่ดีไม่ดีแต่ให้คุณลงไปทำความเข้าใจในสิ่งที่อยู่ในใจคุณเหมือนอย่างที่เราได้คุยกัน แล้วคุณเข้าใจว่าอารมณ์โกรธเป็นเพียงผิวภายนอก ของกระบวนการข้างในใจอีกเยอะแยะซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ตระหนัก ถ้าคุณเปิดใจยอมรับอารมณ์โกรธได้คุณถึงจะเปิดใจเข้าใจจิตใจข้างในของคุณได้นะครับ ถ้าคุณทำเองไม่เป็นคุณก็ต้องหาคนช่วยนะครับ แต่ถ้าคุณทำเองยังอยากจะทำเองดูอยู่คุณก็ลองเขียนบันทึกสำรวจใจตัวเองดูอย่าเพิ่งไปติดที่ตัวอารมณ์ อย่างที่บอกถามดูว่าตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ เราคาดหวังอะไรทำนองนี้นะครับ นั่นข้อแรกถ้าคุณโกรธแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดก็คือ ฝึกยอมรับความโกรธของตัวเองและมองความโกรธสมัยอย่าเพิ่งมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีอย่างเดียวแต่มองว่ามันเป็นสัญญาณบอกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเราซึ่งเราสามารถสำรวจเพื่อทำความเข้าใจให้ดีขึ้น สองก็คือเรียนรู้ที่จะแสดงความโกรธให้เป็นนะครับ เพราะว่าความโกรธโดยประโยชน์ของมันก็คือมันเป็นพื้นที่ปกมันเป็นการปกป้องพื้นที่ของเราเป็นการปกป้องตัวเรานะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงอารมณ์โกรธความไม่พอใจได้อย่างเหมาะสม นะครับ ส่วนจะแสดงออกยังไงตรงนี้เป็นความลงตัวระหว่าง การไม่ระเบิดอารมณ์กับการไม่เก็บกดไอ้ตรงนี้แหละครับที่คนส่วนใหญ่ทำไม่เป็น ส่วนใหญ่แล้วมันก็คือเทคนิคการสื่อสาร ที่จะบอกให้รู้ว่าเรารู้สึกยังไง โดยที่ไม่ต้องระเบิดอารมณ์ออกไปนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของ ทักษะในการสื่อสารแสดงความรู้สึก โดยที่เราบอกความรู้สึกได้ โดยไม่ต้องระเบิดอารมณ์นะครับ ทักษะนี้ คนที่ฝึกรับรู้อารมณ์ดีแล้วก็แสดงสื่อสารได้ดีเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากในตอนที่คุณจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับ สามก็คือเวลาที่คุณระเบิดระเบิดแสดงความโกรธออกไปแล้วเนี่ย กับคนบางคนคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยสบายใจที่ไปแสดงความโกรธกับเขา แต่ถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้า คุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักการใช้ไม้แข็งไม้อ่อน แล้วในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากันครับ คุณสามารถเลือกได้ว่ากับคนบางคนเราจะใส่ใจมากขึ้นเพราะเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตกับคนบางคนเราก็จำเป็นที่จะต้องถอยห่างนะครับแต่ถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วเรามีลูกน้องเราก็ยังต้องมีหน้าที่ในการ วางขอบเขตของความคาดหวังในพฤติกรรมของเขา เพื่อให้งานของหน่วยงานเดินไปได้ดีนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์ให้ลงตัว อย่ากลัวที่จะใช้ไม้แข็ง แม้ว่าคุณจะถนัดไม้อ่อนเพราะว่าคนแต่ละประเภทต้องการวิธีบริหารที่ไม่เหมือนกัน คนในความสัมพันธ์ของเรารอบข้างของเราก็เหมือนกันครับแต่ละคนก็ต้องการวิธีจัดการที่ไม่เหมือนกันถ้าคุณมีทั้งไม้แข็งไม้อ่อนนะครับคุณจะยืดหยุ่นมากขึ้นในการที่จะจัดการกับ อารมณ์โกรธของตัวเองแล้วก็จัดการกับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนอื่น โดยเฉพาะคนที่ทำให้คุณไม่พอใจซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องทบทวนว่าจะเลือกวิธีไหนดี จึงเป็นข้อสรุปนะครับว่าถ้าคุณโกรธถูกคนถูกที่ถูกเวลาและมีเวลาแสดงออกมีวิธีแสดงออกอย่างเหมาะสม มันก็เป็นเรื่องโอเคนะครับไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะโกรธเพราะมันเป็นธรรมชาติหนึ่งของตัวเราแต่ก็อย่าละเลยการพัฒนาตัวเองเพราะว่า เรามีความสุขมากขึ้นจริงครับถ้าเราจัดการอารมณ์โกรธของเราได้ดีขึ้นแต่อย่าเพิ่งรังเกียจความโกรธเพราะทันทีที่คุณไม่ชอบความโกรธของตัวเองมันทำให้คุณไม่สามารถพัฒนาข้างในให้ดีขึ้นได้นะครับ ในทางพุทธจะมีคำคำหนึ่งนะครับในทางคนที่ปฏิบัติธรรม เวลาที่เราจะปฏิบัติธรรมแล้วเราจะกำจัดกิเลสเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือต้องเห็นกิเลสเราถึงจะจำกัดกำจัดมันได้นะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับถ้าคุณจะจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นคุณต้องเห็นอารมณ์และรับอารมณ์นั้นให้ได้ก่อนคุณถึงจะเรียนรู้การจัดการอารมณ์ของตัวเองนะครับ แล้ววิธีการจัดการความโกรธที่ดีที่สุดในทางคำสอนทางพุทธก็คือให้ใช้ความเมตตา โกรธคนอื่นให้เมตตาคนอื่นโกรธตัวเองให้เมตตาตัวเองนะครับพูดง่ายทำยากแต่เมื่อคุณพัฒนาใจของคุณไปเรื่อยๆคุณก็จะเข้าใจความเมตตาได้ง่ายขึ้นนะครับ บริเวณนี้ผมจะไม่ลงลึกเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีปัญญาพูดลึกนะครับแล้วก็เรื่องของการเมตตาตัวเองเป็นเรื่องใหญ่มากในทางจิตวิทยาตอนนี้ก็มีงานวิจัยเยอะ ว่ามันมีเรียกว่าเป็นฤทธิ์ในการเยียวยาที่มีพลังมากนะครับ ซึ่งก็แปลว่ามันจะช่วยคุณในการดูแลสุขภาพร่างกายถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเมตตาตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความเข้าใจในการจัดการอารมณ์โกรธได้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณโกรธก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด ใช่ไหมครับสวัสดีนะครับ
The Family Buddy of Your Life.